บางพระองค์เกิดในวัง บางพระองค์เกิดในป่า แต่พระพุทธเจ้าบางองค์ไม่ได้เลือกว่าจะเกิดที่ไหน เพราะพระองค์ตั้งใจมาปล่อยวางทุกอย่างตั้งแต่แรก พระองค์นั้นคือ พระกุกกุสันธพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ที่ ยี่สิบหก ผู้ทรงเป็นดั่งแสงแห่งความบริสุทธิ์ ที่ไม่เร่งเร้า ไม่ลุ่มหลง แต่เปี่ยมพลัง พระองค์ประสูติในเมืองกาลาวลี เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอโศก และพระนางวิสุทธา พระชายาคือพระนางปทุมา และโอรสคือวิชิตะกุมาร แม้จะเกิดในเมืองใหญ่ มีพร้อมทั้งอำนาจและความหรูหรา แต่พระองค์กลับเลือกที่จะเห็นความว่างของทุกสิ่ง พระองค์เสด็จออกบวชด้วยราชรถสี่ม้า บำเพ็ญเพียรแปดเดือน ใต้ต้นอังคสะหรือหว้าป่า ที่เงียบสงบแต่มั่นคง แล้วตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ธรรมะของพระองค์นั้นไม่หวือหวา ไม่มีถ้อยคำซับซ้อน ไม่มีการยกตัวอย่างใหญ่โต มีเพียงความจริงที่ชัดจนผู้ฟังเข้าใจทันทีที่ได้ยิน พระองค์ทรงใช้พระชนสี่หมื่นปี เผยแผ่ธรรมะโดยไม่เคยหวั่นไหวต่อเสียงชมหรือเสียงค้าน เพราะพระองค์สงบจากโลกธรรมตั้งแต่ต้น และในที่สุด พระกุกกุสันธพุทธเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพาน ณ อุทยานโสพลวัน สิ้นเสียงแห่งสัจจะ แต่แสงแห่งความชัดเจนยังคงสว่างอยู่ในใจผู้ที่พร้อมฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครั้งหน้าเราจะพาท่านไปพบกับพระพุทธเจ้าองค์ที่ ยี่สิบเจ็ด พระโกนาคมนะพุทธเจ้า ผู้เปล่งธรรมะเย็นดั่งทองคำ